สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ลองเล่น Toxic Commando มาแล้ว วันนี้ผมจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟังกันว่าในเกมนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ชื่อเกมเต็มๆนี้ก็คือ John Carpenter Toxic Commando ชื่อ John Carpenter คือชื่อของผู้กำกับชื่อดังที่มีผลงานอย่าง Halloween หรือว่า The Thing นั่นเองครับ ต้องเท้าความก่อนว่าในช่วงแรกที่ผมเห็นตัวอย่างนี้ในงานเกม ผมเองแอบเห็นภาพซ้อนของเกม Back 4 Blood ที่เคยออกมาในปี 2021 ที่ปัจจุบันเกม Back 4 Blood ทุกคนก็รู้ดีว่ามันเละไม่เป็นท่า แต่ผมเองก็เล่นไปตั้ง 445 ชั่วโมงเลยนะ เยอะกว่า Left 4 Dead 2 ด้วยซ้ำ แล้วก็ใช่ ผมเองก็รู้สึกกังวลมากๆ เพราะว่าภาพที่เห็นในตัวอย่างมันแทบจะเป็น Back 4 Blood 2.0 เลย แต่ตอนนี้ผมได้ลอง demo แล้วและผมกล้าบอกเลยว่ามันจะไม่ซ้ำรอยแน่นอน หวังว่านะ เพราะว่านี่คือการยกระดับของเกม co-op ตะลุยฝูงซอมบี้แบบเดิมๆ อย่าให้ภาพจำที่เห็นว่ามีคน 4 คนจับปืนไล่ยิงซอมบี้มาปิดกั้นคุณ เพราะว่าเกมนี้มันน่าสนใจมากกว่านั้น ทันทีที่เราเริ่มเกม เกมจะสอนระบบพื้นฐาน และน่าจะเป็นหนึ่งในระบบหลักของเกม นั่นก็คือการขับรถ ใช่ ฟังไม่ผิด เกมนี้เราสามารถขับรถได้ โดยเราจะต้องเติมน้ำมันและซ่อมรถ รวมถึงเติมกระสุนสำหรับปืนบนรถด้วย แต่ในตอนเริ่มเกมเราจะได้ซ่อมรถกับเติมน้ำมันเพียงอย่างเดียวก่อน พอขับไปได้ระยะหนึ่งก็จะมีกระสุนให้เราเติมใส่รถได้ และตัวรถเองก็จะมีฉมวกหรือที่ในเกมเรียกว่ากว้าน สามารถเล็งและยิงเป็นจุดต่างๆ เพื่อใช้งานตามสถานการณ์ได้ด้วยเช่นกัน ระบบพื้นฐานที่เราจะใช้ในการเล่นทั้งหมดจะถูกสอนในช่วงภารกิจแรกของเกม หลังจากที่เราจบภารกิจสอนเล่น เกมจะพาเรามายังฐานที่เป็นพื้นที่เล็ก ๆ ที่เราสามารถเดินไปมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดตัวละคร ปรับแต่งอาวุธ หรือว่าสนามซ้อมยิง และมินิเกมก็สามารถเข้าถึงได้ด้วยการเดินไปยังจุดต่างๆของแคมป์ โอ้โห บาสเกตบอลระเบิดก็หนุกดีเหมือนกันนะ แต่ว่าหลังๆยากชิบหาย หรือถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเดินก็สามารถปรับแต่งตัวละครผ่านการกดหน้าเมนูได้เช่นกัน พอมาพูดถึงระบบตัวละคร ในเกมนี้จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นได้ทั้งหมด 4 ตัว และแต่ละตัวจะไม่มีการล็อกคลาสและไม่ล็อก passive ใดๆ ก็คือชอบคนไหนก็เลือกได้เลย ในเกมนี้จะมีการอัปเกรดตัวละคร โดยจะอัพผ่านระบบคลาสและจะแบ่งเป็น 4 คลาสนั่นก็คือ Strike จุดเด่นคือการกำจัดศัตรูจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว Medic โดดเด่นในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีม โอเปอเรเตอร์ควบคุมโดรนที่จะบินตามเราและช่วยเหลือในการต่อสู้รวมถึงการซ่อมแซมรถด้วย และ Defender ช่วยเหลือในเรื่องของการรับ damage ต่างๆ ภายในเกม ทั้ง 4 คลาสจะมี skill ที่แตกต่างกัน และจะมี skill active ประจำคลาส รวมถึงแต้ม skill ในแต่ละคลาสก็จะแยกจากกัน ถ้าเราอัปเกรดคลาสไหนเราก็ต้องเอาคลาสนั้นไปเล่นเพื่อทำการอัพเลเวล สกิลภายในแผงสกิลแต่ละคลาสจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน บางคลาสถ้าอัพจนเต็มก็จะ reload กระสุนได้เร็วถึง 60%แต่บางคลาสอัพเต็มก็จะได้แค่ 50%แต่อาจจะแลกมาด้วยความจุกระสุนที่มากกว่า และคลาสทุกคลาสก็จะมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ 15 และต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ภายในเกม ในแต่ละด่านเราสามารถจัด loadout ของตัวละครได้คล้ายๆกับเกม Call of Duty โดยเราจะพกอุปกรณ์ไปได้ 5 อย่างนั่นก็คือ อาวุธหลัก อาวุธรอง อาวุธระยะประชิด อุปกรณ์ต่อสู้ และอุปกรณ์การแพทย์ ส่วนอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธพิเศษจะเอาไปไม่ได้ จะไปหาใช้ได้จากในด่านแทน นอกจากนี้อาวุธหลักและอาวุธรองเรายังสามารถปรับแต่งได้หลากหลายมาก อย่างเช่นของปืนหลักก็จะแต่งได้เยอะมาก เช่นศูนย์เล็ง ลำกล้อง ใต้ลำกล้อง พานท้าย เกลียวปลายลำกล้อง แมกกาซีน ด้ามจับ และอุปกรณ์เสริมราง อาวุธรองเองก็ปรับได้เหมือนกัน แต่ว่าจะน้อยกว่าปืนหลักพอสมควร ลายปืนเองก็มีเหมือนกัน มีตั้งแต่ลายทั้งกระบอก หรือจะแยกส่วนแต่ละลายก็ทำได้ อาวุธหลักในเกมนี้จะมีทั้งหมด 4 ประเภท นั่นก็คือไรเฟิลจู่โจมหรือว่า Assault Rifle Sniper Rifle ลูกซอง และ SMG โดยไรเฟิลจู่โจมจะมีทั้งหมด 7 กระบอก ปืนพกหรือว่าอาวุธรอง 3 กระบอก ปืนกลมือ 4 กระบอก ลูกซอง 4 กระบอก sniper มีกระบอกเดียว อาวุธพิเศษ 6 กระบอก และก็มีBarrett ถาวรด้วย อาวุธระยะประชิด 4 แบบ และไอเทมใช้งานภายในเกมอีกบาน นอกจากการแต่งปืนแล้วปืนแต่ละกระบอกก็จะมีเลเวลของมันด้วย โดยการเก็บเลเวลของปืนก็ได้มาจากการเอาไปเล่นในภารกิจต่างๆ และเมื่อเลเวลปืนถึงกำหนดก็จะปลดล็อกของแต่งปืนให้ใช้งานอีกด้วย ทีนี้พอพูดถึงเรื่องปลดล็อกปืนก็จะมายังเรื่องของค่าเงินภายในเกม ในเกมนี้ก็จะมีค่าเงินอยู่ 3 แบบ นั่นก็คือผลึกโคลนที่จะเป็นสัญลักษณ์สีส้ม หาได้จากการเล่นและเก็บภายในเกม และในเกมจะเป็นค่าเงินหลักในการปลดล็อกของแต่งปืน และเรซิเดียมสีชมพูหาได้จากการเล่นและเลเวลโปรไฟล์อัพทุก 5 เลเวลก็จะใช้กับของตกแต่งภายในเกม และมอไทสีม่วงฟ้าหาได้จากการเล่นระดับยากขึ้นไป และโปรไฟล์อัพเลเวลทุก 10 เลเวลที่จะใช้ไปกับของตกแต่งในเกมเช่นกัน skin ตัวละครหรือว่า skin รถก็ปรับแต่งได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มันก็จะมีแต่สีโง่ๆลายพื้นๆไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมาก ก็นะ demo ไง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเกมการเล่น เกมนี้ไม่ได้นำเสนอเกมแบบเส้นตรงซะทีเดียวเหมือนกับที่ Left 4 Dead และ Back 4 Blood เคยทำ แต่มันจะเป็นการผสมกันของหลาย ๆ เกม ยกตัวอย่างสัก 2 เกมอย่างฝูงซอมบี้จำนวนมากแบบ World War Z การเล่นพื้นที่กว้างที่มีภารกิจหลักให้ทำแบบ Helldiver และการสำรวจในแต่ละพื้นที่เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างมาก นอกจากจะเพื่อฟาร์มเงินที่ว่ามา ยังเป็นการฟาร์มเลเวลปืนและทรัพยากรสำคัญอย่างชิ้นส่วนอะไหล่ด้วย ชิ้นส่วนอะไหล่เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากในการทำภารกิจ เพราะชิ้นส่วนอะไหล่จะเอาไว้ใช้เปิดกล่องอาวุธพิเศษ ซ่อมรถ ซ่อมป้อมปืน รวมไปถึงกับดักไฟฟ้าและลวดหนามภายในเกมด้วย ระบบนี้ก็น่าจะต่อยอดมาจากToolkit จาก Back 4 Blood นั่นแหละ ของที่ว่ามาเราจะได้ใช้ในการเตรียมตัวรับมือกับฝูงซอมบี้จำนวนมากในภารกิจโบสถ์ที่เราจะได้เล่นใน demo นี้ด้วย และต่อมาก็จะเป็นช่วงที่ผมขอเล่าประสบการณ์การเล่นเลยละกันนะ เป็นประสบการณ์การเล่นแบบจากที่เล่นมานี่แหละ เออ มันจะไม่ใช่เกี่ยวกับระบบเกมอะไรละ ความรู้สึกหลังได้ลองเล่นผมรู้สึกว่าเกมมันทำออกมาได้ดีมาก การเคลื่อนไหวที่คล่องตัวทั้งการปีนป่ายหรือว่าอะไรต่างๆ คือผมรู้สึกโอเคกับมันมากๆแอนิเมชันการ reload ก็ไม่ได้อุบาทว์แบบ Back 4 Blood แล้ว แถมเรายังสามารถ aim down sight ไปด้วย reload ไปด้วยได้เหมือนกันโคตรเท่ ไม่รู้ทำไปทำไมอะแต่มันเท่เรื่องของการขับรถในเกม ผมรู้สึกว่ารถมันเครื่องอืดไปหน่อย เหมือนมีไว้ลดระยะเวลาในการเดินทางแต่ละจุดมากกว่า ถึงผมจะบอกว่ามันสำคัญ แต่สารภาพตามตรง ผมไม่ค่อย happy กับการขับรถเท่าไหร่ แต่ถ้าเดินเท้าก็จะพบว่ามันใช้เวลานานกว่ามากในการจะไปแต่ละจุด ยังไงรถก็จำเป็นนั่นแหละ ถ้าขับได้ก็ควรขับ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร การเดินเท้าก็ได้ไล่ฆ่าซอมบี้ข้างทางไปด้วยเพลินๆ แต่ก็ต้องระวังไว้นะ เพราะว่าบางจุดบางทีมันจะมีไอเทมข้างใน และเราต้องใช้รถเท่านั้นในการจะดึงมันออกมา การยิงปืนในเกมนี้มันจะดูรุนแรงและมีน้ำหนักมากๆ ผมรู้สึกได้เลยว่าเขาทำการบ้านมาดีนะ เกมรุ่นพี่ที่ทำระบบ Tactical Reload หรือว่า Animation ปืนดีๆ อย่าง Call of Duty เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน
I'll take that win. Gonna feed my weapon.
เกมนี้ทำเสียงออกมาได้หนักแน่นไม่แพ้กันเลย ทั้งน้ำหนักการยิง ความแน่นของเสียง ยิงโดนไหมไม่รู้ แต่รู้สึกว่าปืนแรงจัดทำให้feeling การยิงมันสะใจอย่างบอกไม่ถูก และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือศัตรูระดับพิเศษภายในเกม ตอนผมเล่นผมเล่นระดับปานกลาง ผมเลยเจอพวกตัวพิเศษแค่ 4 ตัวจากทั้งหมด 9 ตัว อันนี้ขอพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะ ผมอะผิดหวังในส่วนของการดีไซน์สัตว์พวกแบบตัวพิเศษในเกมนี้ เพราะว่าใน Left 4 Dead มันจะมีความแตกต่างกันทั้งรูปทรง รูปร่าง ลักษณะภายนอกทุกอย่างมันต่างกันหมดเลย แต่กับเกมนี้รวมถึง Back 4 Blood ด้วย มันจะเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดมากกว่า แบบตัวอ้วน ตัวผอม ตัวสูง แต่ใด ๆ แล้วมันคือสัตว์ประหลาดอะแบบ รูปลักษณ์ภายนอกมันก็แค่แบบว่าตัวเบิ่มๆอะมันไม่ได้มีอะไรน่าจดจำเลย แล้วผมจบด่านใช่ไหมผมฆ่ามันไปสี่ชนิดอะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมฆ่าไปตอนไหน เพราะมันกลืนกันไปหมดเลย แบบยิงนัวๆอยู่ดีๆจบเกมเอ้านี่ฆ่าไปสี่ตัวเลยเหรอ ตัวเดียวที่ผมดูแล้วมันดูออกที่สุดดูง่ายที่สุดก็คือไอตัวที่มันแบกลูกระเบิดกลมๆไว้บนหัว ไอตัวนั่นอะจำง่ายสุดเพราะว่าตัวมันผอมแล้วก็มีตุ่มใหญ่ๆข้างบนหัวเป็นลูกบอลอะจำง่าย ที่เหลือคือกลืนไปกับทุกตัวในเกมเลย อันนี้มันถามว่าหวังว่ามันจะแก้ไหมผมคิดว่ามันคงเป็นเรื่องที่ยากว่ะ เพราะว่าเกมมันมาถึงขนาดนี้แล้วมันคงจะไม่ได้แก้อะไรง่าย ๆ แล้วแหละ เนี่ยดูไอตัวยักษ์นี่ดิคือแบบ โอเคแหละ ใช่ไหมมันเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นตัวใหญ่มันไม่เหมือนกับคนอื่น ถูกต้อง แต่ตอนเล่นจริงอ่ะมันดูไม่ออกจริงๆนะผมสาบานเลยตอนเล่นจริงอ่ะมันนัวมาก แต่เอาเถอะตรงนี้ผมขอไม่ไปแบบไปจุกจิกกับมันมากแล้วกัน เพราะว่าเกมมันก็ เออจะว่าไงดีอ่ะมัน presentation มันคนละอย่างกันต้องบอกงี้ดีกว่า setting มันคนละอย่างกันด้วยเอออาจจะเสียดายแต่ไม่ได้ถึงขั้นจะบอกว่ามันแย่ แค่ผมเสียดายแต่ว่าถึงแม้จะเป็นระดับปานกลางที่ผมเล่นไปอ่ะผมบอกได้เลยว่ามันโหดเอาเรื่องเลยนะ การโดนจับแค่ไม่กี่วิอ่ะทำเอาผมเกือบตายได้เลยอ่ะ
Goon's gonna rush us! I need help! Hurry!
They're gonna kill me!
แล้วแต่ละตัวก็จะมีจุดอ่อนที่แตกต่างกันคล้ายๆกับจุดอ่อนของพวกพิเศษในเกม Back 4 Blood เลย ดีไซน์บางตัวนี่อย่างกับลอกกันมา แล้วก็ขอกลับมายังการสำรวจนิดนึง ในเกมนี้ภารกิจที่เราจะเล่นจะเป็นพื้นที่เปิดระดับกลางๆ ไม่ได้กว้างเท่า Helldiver นะ แค่พอให้เปิดได้สำรวจได้เลย ในการสำรวจเราสามารถเปิดแผนที่เพื่อดูจุดต่างๆ ได้ แต่บางจุดก็จะไม่บอกว่ามันคืออะไร บอกแค่ตำแหน่งแต่ไม่บอกรายละเอียด เราต้องไปลุ้นเอาเอง เออ อันนี้ก็ชอบส่วนตัวนะ ผมชอบมากๆกับการที่เกมนี้ไม่ขี้เหนียวป้อมปืน คือเกมอย่าง Left 4 Dead ถึงมันจะมีป้อมปืน แต่มันก็ยิงเบามาก ต่อให้มันกระสุนไม่จำกัดก็จริง แต่มันดูแล้วมันไม่สะใจอ่ะ ส่วนใน Back 4 Blood มันก็มีกระสุนน้อย พอมาเป็นเกมนี้ซัดเต็มข้อล่อเต็มสูบ ยิงกันตัวกระจุยหัวกระจายอ่ะ แล้วก็มีกระสุนเยอะมากๆ เยอะชนิดที่ว่ายิงจนปืนร้อน2รอบก็ยังไม่หมดอ่ะ อันนี้ชอบมากๆเลย และในเรื่องของ skill ประจำคลาสก็จะดูมีประโยชน์มากๆ ไม่ใช่แค่การมีไว้เพื่อตัวเองอย่างเดียว แต่การมีระบบคลาสช่วยให้เกมดูน่าสนใจขึ้น เกมนี้เหมือนจะมีกระสุนเยอะใช่ไหมแต่เวลาเล่นจริงมันจะไหลไปไวมากๆ ถ้าเราไม่ฟาร์มเลยยังไงกระสุนก็ไม่พอใช้ โชคดีหน่อยที่จุดภารกิจหลักๆ จะมีกล่องกระสุนให้เติมไม่จำกัด แต่ระหว่างทางที่เราโดนรุมจากฝูงซอมบี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี strike คอยเคลียร์ wave รับรองว่าถึงเลือดจะไม่ลดแต่เสียกระสุนเยอะแน่นอน ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมพวกนี้ถึงยิงพลังปิ้วๆกันได้ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องในเกม คือพวกมันติดเชื้อ แต่ต้องใส่เสื้อกักเชื้อเอาไว้ไม่ให้เชื้อไปถึงสมอง มันเลยมีพลังจากการกลายพันธุ์แต่ยังเป็นมนุษย์อยู่ ก็ไปรอดูเนื้อเรื่องต่อไปในเกมเต็มอีกที แล้วก็ในส่วนของ performance ก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังดิบหรือว่าจะเปิด frame gen ก็ลื่นฉิวแล้วก็ภาพสวยด้วย แต่ cutscene ที่เป็น in game engine อาจจะดูแข็งๆหน่อย แต่พอเป็น pre-render มันก็สวยมากๆ ผมเองก็คาดหวังนะว่าเกมนี้มันจะไปได้สวยในตอนที่มันวางจำหน่าย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีการสนับสนุนเกมต่อไปเรื่อยๆ แบบว่าเพิ่มคอนเทนต์ใหม่เพิ่มอะไรใหม่ๆเข้าไปในอนาคตด้วย เออใช่เกมมีภาษาไทยด้วย แบบว่าแปลไทย Official มาตั้งแต่เริ่มเลย แต่อาจจะมีการแปลแบบว่าพวกสรรพนามอาจจะผิดไปนิดนึงก็แบบไม่ว่าจะหญิงจะชายก็ผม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 หมดเลย แล้วก็ผมอยากจะฝากเรื่องนึงเอาไว้ ผมมั่นใจว่าคนดูช่องผมไม่น่าจะเป็นแบบนั้นกันหรอก แต่ว่าผมอยากจะพูดเอาไว้เพราะว่านี่เป็นโอกาสที่เหมาะพอดี คือไอ้วลีที่ว่าเกมนี้จะมาฆ่าเกมนั้น เกมนี้มันจะล้มเกมนั้น ผมว่ามันเป็นแนวคิดที่ไร้สาระ อย่างเกมเนี้ยมันจะต้องมีแน่ๆ คนที่พูดว่าเกมนี้มาเพื่อฆ่า Left 4 Dead มันมีแน่นอน มึงจะไปอยากฆ่ามันทำไม ทำไมต้องไปฆ่า Left 4 Dead ด้วย เกมมันเก่าซะขนาดนั้น ทุกวันนี้ที่คนยังเล่นกันอยู่ มันเป็นเพราะเวิร์กช็อป มันเป็นเพราะ mod ล้วนๆ อย่าไปอยากฆ่ามันเลยครับเกมนั้นอ่ะ ภาวนาให้เกมนี้เป็นเกมที่ดีกว่านั้นดีกว่า